สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวเจกัน อย่างรีบร้อนอย่างเร็วๆค่ะ อันนี้หั่นขึ้นช่ายไว้หน่อยหนึ่งนะคะ เกี๊ยวก็อันนี้ อันนี้เป็นหมูนะคะ หมู เดี๋ยวพี่สุเอาวางให้เห็น อันนี้เป็นหมู เป็นคอหมูนะคะ คอหมูย่าง พี่สุจะเอามาทำเป็นไส้เกี๊ยวค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ เราก็หาแผ่นเกี๊ยวมาค่ะ แผ่นเกี๊ยวเจนะคะ เพื่อนๆเอาไส้ใส่ลงไปค่ะ ห่อเลยค่ะ ถ้าเราอยากจะทอดสักหน่อยนึงเราก็ไปทอด เป็นเกี๊ยวกรอบนะคะ ถ้าไม่ทอดก็เป็นเกี๊ยวน้ำเฉยๆค่ะ ถ้าไม่อยาก อุ้ย ถ้า ถ้าอยากจะใส่ในจานเป็นเกี๊ยวกรอบด้วยก็เอาไปทอดสักสองสามแผ่นค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ พี่สุเตรียมผัก ผักกวางตุ้งไว้นะคะ ประมาณร้อยกรัม พี่สุจะทำประมาณถ้วยเดียวค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปที่เตากัน ค่ะ พี่สุตั้งน้ำไว้ประมาณลิตรหนึ่งค่ะ ลิตรเดียวพอ ทำถ้วยเดียว ค่ะ เราจะใส่ผงปรุงรสไปหนึ่งช้อนชาค่ะ อย่าพูดผิด ค่ะ แล้วก็ ซอสปรุงรสไป ประมาณช้อนครึ่งค่ะ เดี๋ยวชิมรสก่อนนะคะ ใส่ ใส่ตั้งฉ่ายลงไปหนึ่งหยิบมือค่ะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะ เดี๋ยวชิมรส อร่อยพอดีแล้วค่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่สุปิดไฟไว้ก่อน รอน้ำลวกอันนี้ให้เดือดค่ะ เปิดไฟ ค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เราจะใส่เออใส่ผักลงไปลวกก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่เกี๊ยวไปน้ำมันจะข้นค่ะ เราต้องเราต้องเลือกที่จะลวกผักก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเคค่ะ ลวกพอสุกนิดเดียวค่ะ อย่าสุกมากจะไม่อร่อยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราจะใส่เกี๊ยวลงไปค่ะ เปิดไฟแรงๆเลยนะคะเพื่อนๆ เกี๊ยววันเดียวก็จะค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปก้นชามสักนิดนึงนะคะ สักประมาณสองช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเวลาเราลวก อ่า เวลาเกี๊ยวนี่เราเสร็จแล้วเราจะเอามาใส่ในนี้ค่ะ คลุก ไม่ให้เขาติดกันค่ะ รอนิดนึงค่ะ อ่าค่ะ อันนี้น้ำเปิดให้เดือดต่อค่ะ เพราะมันเดือดแล้ว เราจะคลุกอันนี้ค่ะ นี่กับข้าวหน้านี้ลำบากโอเคค่ะ เดี๋ยวพี่สุจะใส่น้ำลงไปค่ะ เกี๊ยวน้ำอย่างง่าย ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะโรยพริกไทย ไปนิดนึง แล้วก็โรยหน้าด้วยขึ้นช่ายค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เกี๊ยวน้ำอย่างง่ายของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดี